ดวงรายวัน 18 กรกฎาคม คนวันอังคาร วันนี้คนวันอังคารนะครับ สำเร็จสมหวังมีโอกาสจังหวะดีๆเข้ามาในชีวิต แถมมีโชคเข้ามาช่วยด้วยครับ เนื่องจากได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นเอง วันนี้มีเกณฑ์ธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเพศหญิง หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิง การออกสังคมการติดต่อสื่อสารเพื่อนฝูง เพื่อนหรือเพื่อนที่ทำงาน ได้รับโอกาสที่ดีๆ พบกัลยาณมิตร พบคนช่วยเหลือเป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งครับของคนวันอังคาร ส่วนในด้านการเงินนะครับ วันนี้การเงินดีนะครับ การเงินไหลเวียนคล่องไหลเวียนดี เป็นวันที่ดีเช่นเดียวกัน ในด้านความรักครับ ความรักนั้นเข้าอกเข้าใจรู้ใจกัน ความสัมพันธ์ที่ดี ภาพรวมคะแนนในวันนี้จึงอยู่ที่ 100% ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ สีเด่นสีดีนั่นคือสีโทน ส้มแสดน้ำตาลเข้ม เทา สีผสม สีโทนทึบ ฟ้า น้ำเงิน ขาว ครีม เหลืองนะครับ เป็นสีเสริมมงคล เสริมโชค เสริมลาภในวันนี้ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ การดูแลพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ บุพการี ความกตัญญูคือสัญลักษณ์ของคนดีครับ รวมถึงการบริจาคปัจจัยการศึกษาให้แก่เด็กน้องๆเล็กๆนะครับ ช่วยให้มีโอกาส ในการศึกษามากขึ้นกว่าเดิม ส่วนเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือเลข 3 และ 4 นะครับ ส่วนเลขรองนั้นคือ 1 9 ครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ